คนน่ะที่ร้านน่ะมีแก้วไวน์ด้วย เพราะฉะนั้นน่ะผมจะลองเอาค็อกเทล twist จากแก้วเอ่อ ต้าครับไปอยู่ในแก้วไวน์แล้วก็ทำการเล่น smoke นะครับ ปิดเอาไว้เพื่อจะทำการเสิร์ฟต่อหน้าลูกค้านะครับ ลองมาดูครับว่าผมจะเล่นยังไง สำหรับคนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟอยู่นะฮะก็ ร้านช่วงนี้ขายไม่ได้นะครับ ใครเป็นเจ้าของร้านบ้างครับ ขอเลขหนึ่งหน่อยฮะ นะครับเผื่อจะได้ไอเดียไปต่อยอดครับที่ร้าน พอดีบางคนเป็นเจ้าของร้านนะครับ สั่งอุปกรณ์เราไปเพื่อจะใช้ต่อยอดเมนูครับ วันนี้ก็เป็นไลฟ์ที่สัญญาว่าเราจะสาธิตวิธีการใช้ตัว smoke กันนะครับ นอกจากมันจะเล่นลูกโป่งเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ครับ มันสามารถสร้างควันด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเป็น smoke cocktail ธรรมดาโดยที่ไม่มีลูกโป่งนะครับเมนูนี้ เมื่อกี้ผมสาธิตวิธีการใช้ shake สามส่วนแล้ว คราวนี้เราขอใช้เป็น Boston Shaker บ้าง นะครับ โดยเฉพาะจะใช้ตัว สีเงิน นะครับดีที่สุดไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆคนชอบกินมาการิต้า นะครับ ก็ ผมจะ twist มาการิต้าให้แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเปลี่ยนอะไรบ้าง ผมว่าตอนนี้ครับที่แมคโครทุกสาขายังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ผมจะใช้เป็น Raspberry Puree นะครับ จริงๆคุณใช้อะไรก็ได้นะ ใช้แยมก็ได้ในการเอามา twist นะครับ ใช้ ingredient ที่มีอยู่ที่ร้าน บางคนเป็นร้านกาแฟ คุณจะมีทั้ง puree ครับ คุณมีทั้งไซรัปนะครับ คุณแค่ซื้อเหล้าเพิ่ม เหล้าอาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้ในช่วงแรกสิบขวด ยี่สิบขวดนะครับ แล้วก็ใช้ผลไม้สดนะครับ ช่วยเข้ามาเพื่อจะสร้างค็อกเทลได้ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ เมนูนี้มีชื่อว่า Raspberry Smoking Raspberry Margarita นะครับ ส่วนผสมแรกครับที่จะใช้ก็จะเป็น Raspberry ถัดมาเนี่ยครับ ปกติครับ ถ้า เป็น fresh lemon นั่นแหละ แต่ว่าผมจะสร้างความแตกต่างให้กับค็อกเทลของผม โดยการที่ผมจะไม่ squeeze และผมจะ muddle แทน เมนูไคปิรินยาและก็เมนู Margarita ครับ ผมจะใช้เทคนิคการบด เพื่อ get out นี่ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาหรือเปล่าครับ ใคร ไลฟ์ได้อยู่ครับ ขอเลขหนึ่งด้วย ใช้ได้อยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีหน้าจอหลุดครับ ตอนนี้ ส่วนผสมสองอย่างครับ เลมอน แล้วก็เป็นราสเบอร์รี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีหน้าจอผมดับนะฮะ ขออนุญาต เข้าไปดูใหม่ เอาละ พี่เต่าบอกว่าอร่อยแน่นอนครับแก้วนี้นะครับ แน่นอนครับ ถัดมาครับผมจะใช้เป็นเทคิล่า ผมเลือกใช้เป็น El Jimador นะครับ El Jimador เนี่ยเป็นเทคิล่าที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อากาเว่นะครับ ราคาย่อมเยาวครับเบาๆนะครับ ไม่ถึงพัน ซึ่งปกติ เทกิล่าเกรดนี้ครับจะมีราคาสูงประมาณพันกว่าถึง สองพัน เลยนะฮะ หากสนใจเทกิล่าตัวนี้ครับก็ ติดลองติดต่อบริษัทอิตาเลียดูนะฮะ หรือว่าติดต่อกับทาง เอเย่นครับที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาก็เป็น triple sec ส่วนผสม สี่ อย่างนะครับ ราสเบอร์รี่ puree นะครับ ที่จะมีรสชาติหวาน แล้วก็ได้ความเปรี้ยวของตัวราสเบอร์รี่สดที่ปั่นกับน้ำเชื่อมด้วย ต่อมาเป็นเลมอนนะครับ เทคิล่า standard weight แล้วก็ลิเคียวกลิ่นส้มครับ triple sec ถ้าบ้านใครไฮโซจะใช้เป็น Cointreau ก็ได้นะครับ โอ้ ยอด บอกไว้ก่อนครับเมื่อกี้ค็อกเทลเนี่ย ผมไม่ได้คิดล่วงหน้านะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งจะ create สดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะคนที่เข้ามาเรียนในคลาส Becoming Bartender at Home ครับคุณก็จะได้เคล็ดลับนี้ไปใช้ด้วย บางคนถามบอกพี่ผมไปลง Skill Lane ดีไหม ก็ซื้อ Skill Lane ก็ได้เงินเข้าผมอยู่ดีแต่คุณไม่ได้อุปกรณ์ แต่ว่าคลาสนี้ครับคุณได้อุปกรณ์ไปด้วย แล้วคุณก็เรียนฟรีด้วยเรียนมากกว่าที่ Skill Lane นะครับ คนละอย่างคนละเรื่องเลยผมไม่มีคลิปเหมือน Skill Lane ไม่มี production ถ่ายครับแต่ว่าผมมีความจริงใจที่จะอยู่หน้ากล้องให้กับทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีอุปกรณ์ที่จะใช้ฝึกซ้อมครับคุณจะสามารถต่อยอดได้ดีกว่าแน่นอนบางคนซื้อคลาสเรียนไปดูที่บ้านไม่มีอะไรฝึกที่บ้านแล้วคุณจะทำได้ยังไงจริงไหมฮะ เวลาใช้ bottle shaker เนี่ยครับ เทส่วนผสมใส่ mixing ชิ้นด้านล่างนะครับชิ้นเล็กแล้วก็เติมน้ำแข็ง กระแทกครับแล้วก็เขย่า เยี่ยมครับปึ๊บ เอาล่ะตอนนี้เครื่องดื่มนี่ครับนอกจากอร่อยแล้ว มันจะควรจะมีการตกแต่งด้วยนะครับ ใช้เป็นส้มดีไฮเดรตนะครับส้มอบแห้งเนี่ยบางคนเปิดร้านอยู่ครับอยากจะรู้วิธีการทำตัวนี้ครับ ในคลาสเนี่ยก็จะสอนด้วย นะครับส้มดีไฮเดรตเนี่ยครับใช้ส้มสไลด์ครับแล้วก็ไปใช้อบแห้ง ระยะเวลานะครับหนึ่งคืนคุณจะได้ส้มเนี่ยลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็มีซัพพลายเออร์ที่เขาจัดจำหน่ายอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีต้นทุนที่สูง บางคนมีร้านอาหารอยู่นะฮะก็ลองดูครับก็เอาเมนูค็อกเทลพวกนี้ไปขายที่ร้านได้นะครับใช้เป็นมิ้นท์นะครับช่อหนึ่งนะครับโชว์แต่ก้านมาแล้วก็ ผมจะเอา เจาะรูนะครับตรงแกนกลางของส้มนะครับผมจะได้รูตรงกลางแล้วจากนั้นผมจะ แหย่ มิ้นท์ที่ผมทำไว้ครับเราก็จะได้เป็น เหมือนคล้ายๆเหมือนเรือฮะไม่ใช่เดี๋ยวเป็นเกาะไอแลนด์หนึ่งอันครับที่มี มิ้นท์อยู่ด้วยจากนั้นครับผมก็จะเอามัน ทิ้งลงไปใน แก้ว นะครับ จริงๆมันก็สวยแล้วนะครับแต่ว่าผมต้องการที่จะทำให้มัน advance มากกว่านี้นะครับ เวลาไปเสิร์ฟนี่ครับด้วยความที่ผมบอกว่า smoke gun เนี่ยครับนอกจากที่จะเล่นเป็น bubble เมื่อสักครู่แล้วมันเล่นอีกแบบหนึ่งได้ด้วย นะครับ เอาเป็นกุหลาบเหมือนเดิมแล้วกัน เอาแล้ว ขอปิดไฟปิดปิดแอร์นิดนึงครับพี่หนิง อันนี้ครับเวลาไปเสิร์ฟผมก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นค็อกเทล Margarita ที่ twist ครับเปลี่ยนจาก ไซรัปครับมาเป็น ราสเบอร์รี่ puree แล้วก็เปลี่ยนจาก fresh lime นะครับผมใช้เป็นเลมอนนะครับใช้เทคนิคการบดเพื่อจะได้กลิ่นหอมของเลมอนด้วยนะครับส่วนเหล้า base กับ liqueur ใช้ยังเหมือนเดิมครับใช้เป็น เอ่อ เตกิล่าแล้วก็ triple sec ผม twist แก้วด้วยนะครับเปลี่ยนมาเสิร์ฟในแก้วไวน์ซึ่งหลายๆท่านมีอยู่นะครับแล้วก็เสิร์ฟในรูปแบบ on the rock นะครับสิ่งที่ผม add เข้าไปครับเพื่อทำให้ตัวนี้มัน advance มากขึ้นก็คือ smoke นะครับโดยที่ไม่ต้องเล่นลูกโป่งเลย เวลาเสิร์ฟนี่ฮะ เราก็จะเสิร์ฟลักษณะนี้นะครับดูนะฮะ มันก็จะมีช่วงเวลาประมาณ สิบ วินาทีครับให้ลูกค้าเขาได้ถ่ายภาพ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ครับ ควันนี่อยู่ที่แก้วด้วย นะครับ เวลาลูกค้าเนี่ยยกซิปขึ้นมานะครับ มันก็จะได้กลิ่นหอมของ ตัว smoke ที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะเล่นได้ทั้ง cinnamon ครับ ผมเล่นได้ทั้งเทียนหอม แล้วก็ตอนนี้ผมมี ตัวที่ใช้ทำควันนะครับ ทั้งหมด สี่ กลิ่น มีกลิ่นกุหลาบครับ กลิ่น osmanthus กลิ่นมิ้นท์ แล้วก็กลิ่นเลมอนด้วยนะครับ โอเค